น้ำดื่มสะอาดได้อย่างไร แล้วเรามั่นใจได้อย่างไรว่าเราดื่มโดยที่ไม่ต้องไปต้ม เราเองสอนคนอื่นเราก็ต้องทำให้ได้ เราศึกษาเรายิ่งต้องทำให้ได้เหนือชั้นกว่า ดูแลจริงมี Data จริง ให้ได้ตามมาตรฐานอย.เป็นมาตรฐานในการผลิตเหมือนในระดับโรงงาน เราคือคณะอุตสาหกรรมอาหารนะคะ การผลิตน้ำดื่มเนี่ยเป็นหนึ่งในบทเรียนที่นักศึกษาต้องผ่านนะคะ ต้องเรียนต้องทดสอบในส่วนของ Food Process เนาะจริงๆเมื่อก่อนเนี่ยเรามีการก่อตั้งนะในการผลิตน้ำดื่มแคแสดเนี่ยจริงๆมา 20 กว่าปีละ เดี๋ยววันนี้เราจะพาชมนะคะว่าเราใช้หลักการในการควบคุมการผลิตอย่างไร
ไปชม
ตอนนี้นะคะที่เราเห็นเนี่ยเป็นส่วนที่ เราจะกันไว้นะคะก็คือไม่ให้คนข้างนอกเข้าไป ส่วนตรงนี้เนี่ยเป็นส่วนที่เราบรรจุ เพราะฉะนั้นน้ำสะอาดแล้วเนี่ยต้องอยู่ในระบบที่เราผ่านการ sterilize เพราะฉะนั้นในนี้ต้องสะอาดจริง ในสิ่งแวดล้อมในอากาศข้างในต้องสะอาดจริง
เป็นตู้ปิดเลยใช่ไหมครับอาจารย์
ตู้ปิดเลย ระบบของการผลิตน้ำดื่มเนี่ยจะประกอบไปด้วยส่วนแรกเนี่ยเราเรียกว่าส่วน pre treatment pre treatment เนี่ยมีอะไรบ้างถังกรองแอนทราไซต์คือกรองสนิมเหล็ก
ครับ
แล้วก็กรองคาร์บอนเป็นการกรองสีกรองกลิ่นนะคะ จากนั้นเข้าเรซิน เรซินก็คือเหมือนกรองโลหะกรองอะไรบางส่วนออก ส่วนนี้ค่ะ ส่วนหัวใจสำคัญเลยเป็นระบบนะคะของการทำให้มันสะอาดจริงๆ
อืม
คือระบบ reverse osmosis ภาษาสั้นๆ เรียกว่าระบบ RO
อ๋อ เราจะได้ยินคุณชื่อคือ RO
ใช่
อ๋อ
ระบบนี้ดีอย่างไรก็คือมันจะกรองทุกอย่างออกหมดเลย เพราะว่าตัว membrane มันเนี่ย 0.0001 เพราะฉะนั้นมันละเอียดมาก
อืม
มันกรองอะไรได้บ้าง แน่นอนโลหะหนักไปหมดกับพวกเชื้อโรคไวรัสแบคทีเรีย ก็เอาเป็นว่าเกือบทั้งหมดดีกว่า
อืมอืม
น้ำที่ได้เนี่ยเป็นไปตามเกณฑ์ของมาตรฐานอย.คือ pH มากกว่า 6.5 นะคะ ประมาณถึง 8 นะคะประมาณนี้
อืม
เพราะฉะนั้นของเราอยู่ในช่วงประมาณใกล้เคียง 7 ถือว่าเป็นกลาง
อืม
เราจะมีการ monitoring ตลอดเวลา มีการ take sample มาวัดนะคะ วัดหน้างานเหมือน QC หน้างาน แล้วก็จะวัดค่า TDS TDS ก็คือเป็นค่าที่บอกว่ามันมีปริมาณของเกลือแร่ปนขนาดไหน นะคะ ตามกฎหมายกำหนดเลยนะคะ แต่ตรงนี้ไม่พอ
เป็นยังไงต่อครับอาจารย์
มีเครื่องฆ่าเชื้ออีก
อ๋อกล่อง RO นี้ยังไม่เสร็จ
ใช่ไหมยังไม่เสร็จเนาะมีระบบฆ่าเชื้อใช่ไหมคะระบบฆ่าเชื้อนะคะ
อ๋อมีฆ่าเชื้อต่อ
ส่วนนี้เนาะ
อ๋อตรงนี้
นะคะ เห็นไหมคะ UV อุลตราไวเลตเป็นระบบฆ่าเชื้อหลังจากกรองเสร็จแล้วผ่านอุลตราไวเลตฆ่าเชื้อให้เสร็จสิ้นให้หมด
เดี๋ยวให้อาจารย์พาเดินตรงดูตรงนี้นิดนึงตอนนี้เรามีบรรจุภัณฑ์กี่แบบกี่ขนาดบ้างครับ
ณตอนนี้ ใช่ ตอนนี้นะคะ ก็ตามที่เราจำหน่าย 6 บาทเนาะก็เป็น 600 ml นะคะ กับ 350 ml ซึ่งส่วนใหญ่
ขวดเล็ก
310 ml เราส่งตามสำนักงาน
อ๋อ
แต่ กำลังจะมี 1,000 ml เพราะเห็นว่าเด็กเด็กเรียกร้องอยู่
อ๋อขวดใหญ่ แล้วกระบวนการผลิตทั้งหมดเนี่ยครับอาจารย์มีการคำนึงถึงมาตรฐานของการเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมยังไงบ้างครับอาจารย์
สิ่งหนึ่งเนี่ยตอนนี้อาจารย์มองว่าพลาสติกอาจารย์เนี่ยอาจจะหนาไปนิดนึงนะก็อาจจะลดพลาสติกเนื้อพลาสติกลงมันก็ช่วยเรื่องรักโลกได้
ครับ
แต่ขณะเดียวกันการใช้งานการผลิตยังตั้งได้อยู่แน่นอนสิ่งเรื่องรักโลกเนี่ยอยู่ในวิสัยทัศน์ของอาจารย์ด้วยของคณะด้วยนะคะอาจารย์ยินดีอย่างมากเลย
ให้อาจารย์ฝากช่องทางการติดต่อหน่อยครับเผื่อใครมีข้อคำถามหรือว่ามีข้อสงสัยหรือว่าอยากจะติดต่อเข้ามาขอดูงานเนี่ยครับช่องทางไหนได้บ้าง
ค่ะ ค่ะค่ะเริ่มต้นนะคะก็มาทางช่องเพจของคณะก่อนนะคะ Facebook ได้เลยนะคะเพราะว่าเราคือองค์กรเดียวกันโรงผลิตน้ำคณะก็คือองค์กรเดียวกันนะมา Facebook ก่อนเลยค่ะ
โอเคก็เรียกว่าติดต่อได้ทุกช่องทางของทางคณะอุตสาหกรรมอาหารใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะก็เดี๋ยวจะมีการส่งต่อกันนะคะ
สุดท้ายท้ายสุดเลยครับอาจารย์อยากให้อาจารย์เน้นย้ำให้น้องๆนักศึกษาหรือว่าบุคลากรของทางสถาบันเรามั่นใจนิดหนึ่งครับว่าน้ำของเราเนี่ยได้มาตรฐานแล้วก็สะอาดอย่างแน่นอน
ก็อย่างที่อาจารย์อธิบายไปฟังให้ฟังแล้วนะคะอาจารย์มีระบบในเรื่องของการติดตาม QC QA การวิเคราะห์นะคะจุลินทรีย์การวิเคราะห์ค่า pH การวิเคราะห์ค่า TDS ให้ได้ตามมาตรฐานอย.ดูแลจริงมี Data จริงนะคะเป็นมาตรฐานในการผลิตเหมือนในระดับโรงงานเลยที่เราเพราะว่าเราเองนะคะสอนคนอื่นเราก็ต้องทำให้ได้
สรุปง่ายๆก็คือว่าอาจารย์เลือกสิ่งที่ดีที่สุด มาให้พวกเราแล้วนะครับอย่างน้องๆสามารถดื่มน้ำแคแสดได้อย่าง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สบายใจได้เลยนะครับหายห่วงหมดห่วง
เลือกสิ่งที่ที่สุดแล้วก็ปฏิบัติอย่างดีที่สุดด้วยนะคะค่ะค่ะ
โอเค วันนี้เป็นโอกาสดีมากนะครับขอบพระคุณอาจารย์
ค่ะ
เม้งมากๆเลยนะครับที่วันนี้เปิดโรงงานให้เราดูเป็นโอกาสไม่กี่ครั้งนะที่อาจารย์จะเปิดโรงงาน
ขอบคุณค่ะ ค่ะ ค่ะ
มาให้เราได้ถ่ายทำใช่ไหมครับอาจารย์เนื่องจากเป็นพื้นที่ปิดเนาะอาจารย์
ค่ะ จริงๆเป็นพื้นที่ปิดค่ะค่ะ
โอเคครับยังไงก็ขอบพระคุณทุกการติดตามรับชมนะครับยังไงฝากกดติดตามรายการ KMITLUpdate ของเรานะครับติดตามได้ทุกช่องทางเลยของช่อง KMITL ของเรานะครับว่าจะเป็น Facebook YouTube IG TikTok X ต่างๆนานาเลยนะครับยังไงวันนี้ขอบคุณอาจารย์เม้งขอบคุณคณะอุตสาหกรรมอาหารมากๆนะครับที่มาให้ความรู้กับเรานะครับขอบคุณคร
ค่ะขอบัคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบพระคุณค่ะ
บขอบคุณผู้ชมทุกท่านครับ